อาจารย์หมอเขียวและจิตอาสาที่มีที่มีเมตตาทุกท่านค่ะ ชื่ออรวรรณแดงนวลค่ะ อยู่ที่จังหวัดยะลาค่ะ อายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ รหัสนักศึกษา หนึ่งเก้าแปดค่ะ นักเรียนวิชารามหลักสูตรหกเดือนค่ะ วันนี้ชื่อเล่นชื่อกนานะคะ วันนี้กนาจะมาส่งการบ้าน เรื่องมาอยู่กับอาจารย์ได้อะไรมั่ง มามาปฏิบัติธรรมพระไตรปิฎกได้อะไรมั่งคะ หนึ่งที่ได้ค่ะ พยายามทำกิจการ อ่านบททบทวนธรรมค่ะ เข้าไปยกมือ แต่ยังแชร์สภาวะธรรมยังไม่เก่งค่ะ แต่ก็หัดฟังอาจารย์ค่ะ ฟังอาจารย์ทุกวัน แล้วก็ฟังเพลงแรงใจเพื่อมวลชนชอบมากค่ะ ร้องไปด้วยค่ะ นักศึกษาใหม่ค่ะ ตั้งใจฟังอาจารย์ให้เนืองเนืองฟังบ่อยๆ เวลากิเลสมาจะได้เอาไปสู้กับกิเลสอะค่ะ เห็นอาจารย์พาจิตอาสาเก็บข้าวค่ะกนาดูทุกวันค่ะ ถ้าใกล้ๆจะไปช่วยด้วยค่ะ เห็นอาจารย์เกี่ยวข้าวทำถนน ไม่รู้อาจารย์เอาแรงมาจากไหนค่ะ เห็นแล้วซาบซึ้งค่ะ ฟังอาจารย์สอนเรื่อง กิจกรรมไร้สารพิษอะค่ะ ขอบคุณอาจารย์ อาจารย์ให้ธรรมะอาจได้พึ่งตนเองค่ะ ไม่มีศาสตร์ไหนดีอย่างนี้แล้วค่ะ ลดกิเลส ปลูกผักกินเองค่ะ ที่เหลือก็แจกน้องและเพื่อนบ้านค่ะ เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวนี้ค่ะ เศษผักเปลือกผลไม้ค่ะ ไม่ทิ้งเลย อาจารย์บอกว่าถ้าเราจะปลูกปลูกผักอะไรคะ ให้ให้ขุดหลุมให้ลึกแล้วก็ใส่เศษเศษผักแล้วก็เศษหญ้าไปแล้วเราเราจะได้ปลูกผักกินค่ะ เมื่อก่อนกนาไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้อาจารย์สอนจะทำตามกัน แล้วก็ทำน้ำหมักเอาไว้ลดลดผักตัวเอง เวลาปลูกอะค่ะ เดี๋ยวนี้ประหยัดเยอะค่ะ มามาอยู่มามาเข้าค่ายพระไตรปิฎกอะค่ะ ได้ลดรายจ่ายไปเยอะค่ะ แล้วมีความสุขว่าเออ เราไม่ต้องทำงานให้เยอะเลยนะ เดี๋ยวนี้นะ เราขยันปลูกผักกินเองที่เหลือก็แจกเพื่อนบ้านค่ะ เวลาแจกเพื่อนบ้านเพื่อนก็เห็นเราแจกเขาก็มีน้ำใจมาแจกเราด้วยค่ะ แต่ว่าที่เราแจกอะค่ะ เราก็ไม่ได้อยากได้อะไรจากเขาอะแต่เขาก็มีเขาก็เอามาให้เราเองค่ะ เราก็เออขอบคุณเขานะ แล้วกนาก็บอกว่า เออ นี่ ที่ผักที่ปลูกนะคะ ไม่ไม่ได้ใช้สารพิษอะไรเลยค่ะ เอาเอาแบบธรรมธรรมชาติที่อาจารย์สอนนะคะ แล้วก็ จะขอพูดเรื่องน้ำปัสสาวะอีกหน่อยนึงกนาก็เหมือนกันแหละค่ะ คุณนิดหน่อย ก็ตั้งแต่ มาเข้า ยูทูป ฟังอาจารย์นะคะ น้ำปัสสาวะกนาก็ใช้ตั้งแต่หัวจรดเท้า แปรงฟันเอาสระผม แล้วก็เวลาอาบน้ำอะค่ะเอาเอาผ้าขนหนูเล็กๆก็ถูถูถูตามเนื้อตามตัวทุกส่วนร่างกายอะค่ะพอมันเออพอถูแล้วเออมันรู้สึกสบายเนาะ แล้วทีนี้ อ่าพอพอมาอยู่กับอาจารย์นะคะฟังสูตรอาจารย์ทำแล้วก็เมื่อก่อนนะคะ แผลที่ว่าเราผ่าตัดนะคะมันมันมันไม่รู้สึกว่าหรือหรือว่ามันร้อนยังไงไม่รู้นะคะมันมันจะเป็นเนื้อนูนๆมาค่ะเขาเรียกว่าเป็นขี่ลอยใช่ไหมคะเพราะว่าฟังอาจารย์พูด เออพอเราทำไปสักพักหนึ่งเอ๊ะแผลนี้มันก็หายไปไหนเนาะเออเราก็ดีใจเนาะที่ว่าเราเริ่มทำถึงมันจะไม่หายทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็พยายามศึกษาไปเรื่อยๆอะค่ะศึกษาจนกว่าศึกษาคิดว่า ไม่ไม่ไม่มีวันสิ้นสุดอะค่ะคิดว่าศึกษาไปไปยังไงก็ศึกษาไปเรื่อยๆจะบอกยังไงอะค่ะบอกไม่ถูก คุณนิดหน่อยก็ขอส่งการบ้านแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ อนุโมทนาค่ะ พี่น้องเราเตรียมส่งการบ้านแล้วก็มาส่งการบ้านสิ่งที่เปลี่ยนไปชัดเจนนะคะ วิถีชีวิตเรียบง่ายมากยิ่งขึ้น แบ่งปันผู้อื่นและผู้อื่นก็มาแบ่งปันคืนด้วยนะคะ ก็ ได้สังคมเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ใช่เฉพาะตนเองด้วย ได้มีสังคมรอบข้างที่ท่านได้เรียนรู้กับเรา และท่านก็ได้มาทำตามด้วยนะคะ ค่ะ เชิญพี่หมอกันดาค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนานะคะคุณคาถา <coughs> ซึ่งเป็นเป็นนักเรียนในในวัยเอ่อ เรียกว่าวัยสูงสูงวัยเนาะเป็นผู้มีอายุยาวแล้ว แต่ว่ายังสามารถที่จะเรียนรู้และปฏิบัตินะคะ
ค่ะ
ก็เชื่อว่าจะนำพาเอาสิ่งดีๆมาสู่ชีวิต ทั้งสุขภาพและก็ทั้งจิตใจนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ตามที่ตัวเองปรารถนาด้วยค่ะ ได้ปฏิบัติต่อไปนะคะ ไปกับพวกเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาค่ะ
ขอบคุณค่ะป้าการดาคุณนิดหน่อยและด็อกเตอร์เชงค่ะแล้วก็คุณกุ้งด้วยค่ะ
ค่ะ
บางทีก็จำ
ดรเช
ค่ะ
ชื่อไม่ไม่ไม่หมดนะคะแต่ว่าเอาเฉพาะที่ว่าดูทุกวันนะมันจะติดหูติดตาอยู่ค่ะแต่ว่าขอบคุณจิตอาสาที่มีเมตตาทุกท่านเลยค่ะที่ว่าฟังบททบทวนธรรมแล้วก็สายด่วนพึ่งตนนะคะขอบพระคุณอย่างสูงนะคะตลอดถึงอาจารย์
ค่ะ <laughs>
ขอขอถามความลับนิดนึงนะคะ
ด้วยค่ะ
ว่าเข้าซูมเนี่ยมีใครช่วยคะ
อ๋ออ่าป้าการดาคะคือกนานะคะ บอกตรงๆอะค่ะความรู้น้อยค่ะคือบางทีเวลาจะพิมพ์เข้าไปร่วมที่เขาเกี่ยวข้าวอะค่ะก็ยังพิมพ์ไม่เป็นเลยค่ะแต่ว่าเออก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่าความอ่าพิมพ์ไม่เป็นก็ดูไปค่ะแต่ว่าพอดีโชคดีอะค่ะกนามีหลานอยู่ข้างบ้านพอว่าวันไหนซูมติดอะค่ะก็ถือโทรศัพท์ไปถามหลานว่าเอ้าช่วยตำให้ป้ากนาหน่อยนะ <laughs> ค่ะแล้วแล้วเมื่อเช้าค่ะอ่าควังอ่าคุณนิดหน่อยพูดว่าเออเวเวลาจะมาส่งการบ้านนั้นนะให้ให้เข้าไปห้องแชทนะแล้วส่งรายชื่อก่อนขณะก็เดินไปถามหลานว่าเอ๊ะแล้วห้องแชทนั้นมันส่งห้องไหนล่ะหลาน
อืม
<laughs> แล้วแล้วหลานบอกว่าเออป้าป้ากนาก็ก็ต้องไปไปถามอ่าที่ในในเขาเขาส่งการบ้านแล้วว่าให้ส่งไปห้องไหนค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะว่า เราสามารถพึ่งตนได้เนาะ
อืม
ค่ะ
เราไม่รู้อะไรเราก็ถาม
แล้วก็
<laughs> ในบ้านไม่มีให้ถามเราก็ไปถามข้างบ้าน โอ้โห อันนี้สุดยอดนะคะ สาธุค่ะ
ค่ะค่ะป้ากันดาคะคือกันนานั้นบอกตรงบอกป้ากันดาตรงๆนะคะถึงจะความรู้น้อยแต่ว่าพยายามไขว่คว้าหาความรู้ค่ะแล้วในความรู้สึกนะคะที่เห็นอาจารย์ท่านท่านเกี่ยวข้าวพาจิตอาสาเกี่ยวข้าวทุกวันนะคะกันนาดูดูดูค่ะแล้วก็ขวากส่งใจไปนะเออนะกันนาถ้าถ้าอยู่ใกล้ๆนะแค่นครนะกันนาก็จะขับรถไปด้วยแต่ว่านี่มันไกลเกินป้ากันดาป้ากันดาแต่ว่ากันนาก็ภาวนาบอกว่าเออถ้าข้าพเจ้าอ่า ร่างกายแข็งแรงนะสักวันหนึ่งถ้ายังมีบุญวาสนานะข้าพเจ้าจะไปให้ถึงภูผาคว้าน้ำเลยค่ะแล้ว ขอโอกาสอีกครั้งนะคะไหนๆก็พูดแล้วค่ะป้ากันดาแล้วก็บังเอิญนะคะกันนานั้นรู้รู้จักรู้จักกับจิตอาสากุ้งอะค่ะที่เขาอยู่จังหวัดยะลาเขาอยู่ห้องไตเทียมอะค่ะขอขอโทษที่เอ่ยนามนะคะ แล้วทีนี้พอเห็นอาจารย์ท่านเก็บเก็บข้าวพาจิตอาสาเก็บข้าวกันหาก็ไลน์ไปถามน้องกุ้งน้องกุ้งเคยเคยไปอ่าภูผาควานน้ำไหมคะน้องกุ้งก็บอกไลน์ไลน์มาบอกว่ากุ้งเคยไปค่ะพี่กันหาเพราะว่าน้องกุ้งเขาอายุน้อยกว่ากันหาแล้วก็ป้ากันดาแต่ทีนี้น้องกุ้งบอกว่า อ่าขี่รถไปอะค่ะสามวันกับสองคืนกันหาก็เออนะ เออไกลจังนะเราไม่รู้มีโอกาสไปไหมนะแต่ว่าเออถ้าไปด้วยใจเขามาจากอเมริกาน้องนะเขายังมาได้เลยเนาะถ้าว่าคนเราถ้ามีจิตใจมีความอดทนสูงนะป้ากันนานะคงจะได้ไปเลยนะ
อืม
อ่าป้าแนะนำนะแนะนำกันหาทางลัดนะคะ ไปออกไปข้างๆบ้านนะคะ ไปหานาใครก็ได้ค่ะ แล้วไปอาสาก็ขอเกี่ยว แล้วก็ถ่ายรูป <laughs> ส่งมาให้เราดูกันก็ได้ค่ะ
<chuckles>
ได้เกี่ยวข้าวพร้อมอาจารย์เลยค่ะ
ค่ะ อ่าป้าป้ากันดาค่ะขอโอกาสอีกครั้งนะคะพอดีกันนาแล้วค่ะตอนตอนสมัยเด็กๆแล้วค่ะตอนที่เป็นวัยรุ่นนะคะอ๋อเป็นลูกชาวนาค่ะอ่าเมื่อก่อนนะคะก่อนที่จะมาอยู่จังหวัดยะลาค่ะอยู่จังหวัดสตูลค่ะอยู่อำเภอควนกาหลง อ่าแล้วก็อยู่จังหวัดสตูลตอนที่เป็นวัยรุ่นนะคะ ทำนาเพราะว่าสมัยก่อนนะคะพ่อแม่ทำนา แล้วก็ตอนตอนสมัยโน้นค่ะไม่ไม่ไม่มีอ่ารถเกี่ยวนะคะก็ใช้วัวค่ะไถกับวัวแล้วก็ไถกับควายตัวเดียวแล้วก็กนาก็ทำเป็นทุกอย่างค่ะพอกนาเห็นเห็นจิตอาสาคุณเขียวอะค่ะคุณคุณเย็นอะไรชื่ออะไรไม่รู้ชื่ออ่าชื่อชื่อชื่อทางธรรมอะค่ะ
เย็นน้ำคำ
กนาก็เอ๊ะ ค่ะคุณเย็นน้ำคำเก็บข้าวโอ้ย ใช่เราก็เกี่ยวข้าวเป็นเนาะเสียดายเนาะดูขนาดคุณเขียวอยู่พัทลุงเออยังไปถึงภูผาคว้าน้ำโอ้ยังไปได้เนาะนี่เราก็ขวากใจไปนะขอส่งใจไปทุกวันนะอาจารย์นะกันนะไม่ได้ไปนะ <laughs> แต่ว่าส่งใจไปทุกวันอ่าเห็นคุณนิดหน่อยจัดรายการกับอ่าคุณคุณอะไรคุณป้อม แล้วก็คุณบ่าวกันนาก็นั่งฟังอยู่ทุกวันค่ะแล้วก็ป้ากันอ่าป้ากันดาก็สอนบอกว่าเออถึงยังไงก็อย่าอย่าทุกข์นะทำใจให้ทุกข์กะกันนาก็เออ เขาบอกแล้วนะเขาให้ประสบการณ์กับเรานะเราจะเป็นยังไงเราก็อย่าทุกข์นะ แต่ว่าคุณหมอการดาคะกันหารู้ว่ากันหาธรรมะยังไม่ถึงค่ะเพิ่งเพิ่งหัดเรียนกอไก่เองค่ะแต่ว่าพยายามฟังอาจารย์ให้เยอะๆค่ะฟังบ่อยๆ เวลาว่างอะกันหาจะเปิดอาจารย์ฟังอยู่บ้านซักผ้าก็ฟังทำอะไรก็ฟังค่ะบางทีไปปลูกผักก็ก็ใส่ถุงไปค่ะคือฟังให้มันเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาค่ะเวลากิเลสมาเราก็ได้สู้กับมันเลยค่ะ <laughs> คือทำด้วยเต็มร้อยค่ะ
ค่ะ อนุโมทนากันหามากเลยนะคะธรรมะของทุกคนนะคะ จะมีเท่าที่เราจะมีได้ค่ะเพราะฉะนั้นถือว่ามีมากแล้วค่ะมากสุดของเรานะคะอนุโมทนาค่ะมีท่านอื่นจะเสริมอะไรไหมคะ
ค่ะไม่มีแล้วค่ะ
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ค่ะ ค่ะ เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ อาวิญญาค่ะ เชิญค่ะ ท่านต่อไปเป็นพี่หุยนะคะ
อ่า
ได้แล้วค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะกราบสวัสดี อาจารย์หมอเขียวและก็ครูลูกทุกท่านนะคะ ขออนุญาตส่งการบ้านค่ะ เอ่อ ขออนุญาตอ่านนะคะ
ค่ะ
ชื่อวิญญาจันทพล ชื่อเล่นชื่ออ๋อยค่ะ อายุห้าสิบปี อยู่